เดี๋ยวมันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอ stop share แป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้นะคะใครมีคำถามอะไรเชิญได้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าPowerPoint ของครูหงวนเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวระหว่างที่หงวนกำลังเปิด PowerPoint ตัวใหม่นะคะ อ่ะท่านไหนมีคำถามเราคุยกันได้นะคะ ยังอยู่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ คุณครูนาตาเลียยังได้ยินหงวนใช่ไหมคะ เปิดมาคุยกันก่อนได้นะคะคุณครูจื้อได้ยินนะคะเดี๋ยวหงวนไม่แน่ใจว่าอยู่ๆ PowerPoint ของหงวนเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะหงวนขอฟิก PowerPoint แป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้ถ้ามีอะไรนะคะเรา เอามาแชร์กันก่อนได้นะคะ สักแป๊บหนึ่งค่ะ บางทีมันก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้นะคะคุณครูก็ ต้อง ไม่ต้องตกใจเนาะ
ตกใจค่ะ
<laughs>
<laughs> ยังไงก็ตกใจค่ะ
ใช่เราจะทำยังไงดีนะคะอันนี้เราถ้าเกิดแบบนี้มันก็คุยกับเด็กๆไปนะคะโอ๊ยแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะกินข้าวหรือยังคะหรืออะไรอย่างนี้ละค่ะกับคุณครูเหมือนก็จะบอกว่าคุณครูมีอะไรก็ มาลองคุยกันมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะทุกคนเงียบหมดเลย
Say between
ถ้างั้นเหมือนก็จะข้ามมาต่อไปเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกนะคะว่าเขามีสื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เนี่ยหลายๆท่านคงมีอยู่แล้วนะคะไม่ได้มาโชว์เพื่อที่จะขายสื่อนะคะแต่ถ้าอยากซื้อเราก็ขายนะคะอันนี้เอามาให้ดูนะคะว่าถ้าเวลาที่เราจะไป ดูว่า
ตัวอะไร
สถาบันนั้นเขามีอะไรเขาสอนยังไง
มันโดเด็กโอ้ได้ไปแล้วหนึ่งนะเหลือสี่นะคะ
นะคะ
ตัวง่ายหรือตัวยากดีคะ
อืม
คาร่านี่ตัวยากๆรู้จักหมดเลยคือเหมือนว่า อ่ะ ลองดูตัวนี้นะบ้านเรามีที่บ้านเรามี เดี๋ยวนะหนึ่งสอง
อาจารย์ค่ะ
โอ้ ได้สองตัวแล้วนะ โอ้เอาตัวนี้แล้วกัน อาบน้ำแล้วเหรอคะวันนี้ โอ้มันไม่ได้อาบเอาตัวนี้แล้วกันนะดูดีๆนะหนึ่งสองสาม
อ่างค่ะ
โอ้ <laughs> ออ่างนะคะเดี๋ยว คุณ คาร่ามีคุณยายไหมคะ คุณยายอยู่ที่ไหนคะ
ประเทศไทยค่ะ
ยายอยู่ประเทศไทยที่บ้านของคุณยายนี่มีออ่างไหม คิดว่ามีนะ แต่ที่บ้านของคารามีไหมคะแบบนี้
ตรงนี้นะคะ พอเราคุยกับเด็กไปปุ๊บ ทุกคนเห็นใช่ไหมคะเขาหันไปถามใคร เขาหันไปถามคุณแม่ แสดงว่าผู้ปกครองอยู่ข้างๆเขา อันนี้คือทดลองเรียนครั้งแรก นะคะ เพราะฉะนั้น เวลาที่เราคุย เวลาที่เราถาม สมมติเหมือนจะถามออ่างมันก็จะเกริ่นนำก่อน เออ อาบน้ำหรือยังคะ เรามีในหัวอยู่แล้วว่าเราจะถามว่าอะไรถูกไหมคะ เราเกริ่นนำไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเราเจอเขาครั้งแรกเรายังไม่รู้จักเขาเลยนะคะแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตบ้านนี้เป็นยังไงนะคะ เขาทำอะไรยังไง เราก็เกริ่นไปแบบนี้เอาความสนุกใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ ลองโยนหินถามทาง คุณยายยังอยู่ไหมคุณยายอยู่ที่ไหนนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆเขาก็จะอยากเล่านะคะคุณแม่พอนั่งอยู่ข้างๆใช่ไหมเขาก็เห็นว่าเราคุยอะไรกับลูกเขาเราสอนยังไง ลูกเขามี react ยังไงนะคะ อันเนี้ยคุณครูก็เอาไปปรับใช้นะคะ เอาความเป็นตัวเรานี่แหละนะคะ แล้วก็สื่ออะไรที่เรามีนะคะหงวนก็ไม่ได้มีอะไรแบบว่า <laughs> special มากก็การ์ดกอไก่นี่แหละ คุณครูถ้าไม่มีการ์ดกอไก่แบบนี้ คุณครูใช้การ์ดกอไก่แบบไหนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีในการที่เราจะสื่อสารวิธีในการที่เราจะ present ให้ผู้ปกครองฟังต่างหากนะคะอันนี้ด้วย มาดู
Apple. An apple, apple.
แอปเปิลแอปเปิลสุดยอดสุดยอด อันนี้ล่ะ อันนี้แดเนียลอันนี้เรียกว่าอะไรแดเนียล อันนี้เรียกว่า <laughs> นี่นี่นี่
Oh, I know this. I know this.
ขนม ขนมเนี่ย ขนม
อันนี้เนี่ยนะคะ
Apple.
ให้ดูตัวอย่างของคุณครูโอ๊ะเนาะคุณครูจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วเขาจะเห็น feeling ของแดเนียลใช่ไหม คือ <laughs> พอถามแดเนียลคำนี้คืออะไรแดเนียลแบบกุมขมับเลยอะ <laughs> นะ แต่คุณครูโอ๊ะ เห็นเพราะว่าสายตาสอดส่องอยู่แล้วใช่ไหมคนที่พร้อมจะตอบ I know I know ใช่ไหมคำนี้ฉันรู้คือรู้แต่แดเนียลนี่คือกุมขมับแล้วก็พยายามที่จะตอบคุณครูก็ช่วยให้ง่ายขึ้นนะคะไกด์ให้หน่อย ด้านนี้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่คุณครูฝึกบ่อยๆแล้วเราจะรู้ว่ามันพอเด็กที่อยู่ ในห้องกับเรานะคะผู้ใหญ่ก็เหมือนกันเราจะรู้เลยว่าเขากำลังคิดอะไรเขาต้องการความช่วยเหลือยังไงนะคะบางคนเขาอยาก challenge เราก็เลือกอันที่ยากๆบางคนแบบอันนี้มันไม่ได้แล้วก็อยากยังอยากนี่อยู่แล้วก็พยายามปรับให้เขาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ เลยโชว์ให้ดูไปด้วยเลยนะคะพยายามเลือกคลิปวิดีโอที่ train คุณครูไปด้วยแล้วก็นะคะตอบโจทย์ตาม หัวข้อที่ให้ไว้ด้วย
Month Month
Down.
จำได้ไหม
Down.
เดือนโอ้ย
Yeah.
มันขายเดือน ใช่ค่ะ เดือน เดือนโซเฟียเดือน เดือน good โอเคค่ะ เดือนเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะเบียนค่ะ Next week week
สัปดาห์
สัปดาห์ ใช่ค่ะ สัปดาห์ It's สัปดาห์ใช่ week สัปดาห์ Then
One.
day วัน วัน good วัน
อันนี้นะคะของคุณครูเก้เนี่ยนะคะอ่ะ พอคุณครูถ้าเหมือนจำไม่ผิดคุณครูนุ่นใช่ไหมคุณครูนุ่นศิรีเนาะอ่ะคุณครูนุ่นดูคลิปของคุณครูเก้กับคลิปของคุณครูโอ๊ะเห็นความแตกต่างในนั้นไหมคะ ลองแชร์ให้พวกเราฟัง ไม่มีถูกไม่มีผิด นะคะอ่ะลองเปิดไมค์มาแชร์ด้วยก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะ
คลิปของคุณครูที่สอน ก็คือ คนแรกคนแรกเขาก็ ให้ดูรูปแต่ว่ามีใบแล้วก็ในที่สุดแล้วตอบไม่ได้ก็เลยให้ดูคำอ่านใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วคนที่สองล่ะคะของคุณครูเก้
ใช่ คนที่สองคิดว่าคล้ายๆกันนะคะ
โอเคนะคะไม่เป็นไรนะคะไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะนะคะของคุณครูเก้นะคะเวลาที่เขาพูดภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ช้าๆ และก็ชัด แล้วให้เด็ก repeat even มีเด็กที่ช่วยตอบก่อนเลยเห็นไหมคะ จะมีเด็กคนนึงรีบตอบเลย week ก็สัปดาห์ <laughs> ฟังออกไหมคะ สัปดาห์เด็กๆ <laughs> ไม่เป็นสัปดาห์นะ เป็นอย่างอื่นแปลความหมายเป็นอย่างอื่นได้นะคะ เขาจะรีบตอบ เขาจะรีบพูดคนที่ได้ แต่คุณครูเก้จะพูดช้าๆ ชัดๆ แล้วให้เด็กคนอื่นเนี่ยพูดตามนะคะอย่างเงี้ยนะคะ วิธีการพวกนี้ค่ะคุณครู เวลาที่คุณครูดูหรือเวลาที่คุณครูไปดูในเพจนั้นๆ หรือไปดูในคนที่เป็น role model ของเรานะคะ เราก็พลิกดูว่าเขาใช้สื่อแบบนี้ของเราใช้อาคาต่างๆ คุณครูไปซื้อนะ มีเยอะมากๆ ตามร้านหนังสือตามอะไรนะ เป็นคำศัพท์เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาสอนได้ไหมเอามาสอนได้เหมือนกันนะคะ แต่เราสอนยังไง ใช้เทคนิคยังไง ให้เด็กเขาได้เรียนกับเราแล้วแบบเขาเข้าใจคำนั้นเขานำไปสื่อสารได้นะคะในลักษณะนี้ขอบคุณนะคะ คุณครูนุ่นที่มาช่วยแชร์ด้วยนะคะมาทุกครั้งเลย แล้วก็ตั้งใจมากๆนะคะ <laughs> โอเคนะคะ อันนี้แล้วเดี๋ยวเราไป
One.
ดูหน้าต่อไปนะคะ คราวนี้ก็มาดู
คาร่า
สื่อที่เราใช้
คาร่า
กับ
กับ
เทลลี่
ทิวลี่ เดี๋ยวอ่านภาษาไทยหรืออ่านภาษาอังกฤษ
ภาษาไทย
โอ้โหนะคาร่ากับทิวลี่เห็นนะทั้งสองเป็นพี่น้องกันนะอาสกฤษนะพี่น้องกันเตย่าเทิร์น
คาร่าเป็นพี่สาว
Good girl ทาร่าเป็นพี่สาวทำไมนักเรียนอ่านหนังสือเก่งจังเลยอ่ะทาร่าเป็นพี่สาว
สำหรับคลิปนี้นะคะ สิ่งที่เหมือนอยากจะเพิ่มเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้คุณครูไปด้วยนะคะ ระหว่างดูคลิปไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นการ take turn นะคะ เวลาที่ให้อ่านหนังสือหรืออ่านอะไรหรือทำแบบฝึกหัดใดๆนะคะ เด็กบางคนก็จะรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปมันยาวเกินไปนะคะ เราเคยสอนแล้วเขาพอยาวเกินไปเขาจะรู้สึกแบบมันท้อแท้ <laughs> นะคะ เราก็จะตั้งกฎกันก่อนว่าเรา take turn นะครูเหมือนอ่านเฟียอ่านนะคะแล้ว ท่านจะเห็นคำที่เขาพี่แล้วคำว่าสาวนะคะเขายังสะกดไม่ค่อยได้นะคะ เดิมเมื่อก่อนนะคะถ้าเขาสะกดไม่ได้เนี่ยเฟย่าเขาจะร้องไห้เลยนะคะจะนิ่งสงบไปแล้วก็น้ำตาหยดแหมะแหมะไม่ได้ฟูมฟายนะคะ เราจะรู้ละเพราะว่าเราสอนกันไปเราก็จะรู้ emotional ของเด็กๆไปด้วยนะคะ เราก็ฝึกเขาแรกๆก็ปล่อยให้ร้องไปเลยนะคะแล้วเราก็จะคุยกับคุณแม่ด้วยว่าครูเหมือนจะขอฝึกตรงนี้ของเฟย่าด้วยนะเพราะว่าต่อไปเขาจะไปอยู่ในสังคมหรือทำใดๆก็ตามมันไม่มีอะไรที่แบบเรียนแล้วทำได้เลยจำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นเด็กเก่งนะคะเราก็จะบอกเขาแล้วก็ฝึกเขาไปนะคะตอนนี้เนี่ยเราจะให้เวลาเขาและเหมือนจะไม่ไป interrupt หรือไป spell ให้นะคะให้เขาฝึกพอเขาได้แล้วเราก็จะไปชมเขาที่หลังว่าเห็นไหมเฟย่าทำได้อะไรแบบนี้ค่ะสิ่งเหล่านี้คุณครูใส่เข้าไปนะคะให้คิดว่านักเรียนเป็นเหมือนลูกของเรา คุณครูจื้อสอนลูกยังไง นะคะสิ่งที่ไม่ดีอาหารที่ <laughs> ไร้สาระไม่อยากให้ลูกกินก็ลูกคนอื่นก็เหมือนกันนะคะคิดแบบนั้นเหมือนคิดตลอดเลยว่าเด็กคนเนี่ยนะคะเป็นเหมือนลูกเรา ถ้าเราดุเราดุเพราะรักนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่เราอยากสนับสนุนส่งเสริมเขาทำเพราะรักเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นที่พวกนี้นะคะคุณครูเล็กๆน้อยๆแต่ว่า ผู้ปกครองเนี่ยเขารับรู้และที่สำคัญเด็กๆเขาสื่อได้นะคะอันนี้แทรกไปด้วยเนาะ นะคะ เดี๋ยวงั้นขอ
คาร่า
ไปดูอันต่อไปนะคะ
ไทยพูดว่า รีบ รีบไปไหน รีบไปไหน
ที่โรงเรียน
อ๋อรีบไปโรงเรียนโอ้โหเด็กห้องนี้เก่งจังเลยอ่ะ This class very good รู้จักคำว่าเด็กดีด้วยนะ คาร่า รีบไปโรงเรียน เราเป็นเด็กดีเราต้องรีบไปโรงเรียนนะคะ เอ๊ะแต่ก่อนไปโรงเรียนเราต้องทำยังไงดีอ่ะก่อนไปโรงเรียน เราต้องทำอะไรดีคะ เราต้องบอกอะไรคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ได้นะ กันหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณแม่
คุณแม่
เด็กๆเก่งมากเลย คุณครูภูมิใจมากนะ ภูมิใจเด็กๆอ่ะ
นะคะอันนี้ของคุณครูโอ๊ตเนาะคุณครูเขาจะมาช่วยเราสอนนักเรียนกลุ่มด้วยนักเรียนเดี่ยวด้วยนะคะ เวลาที่คุณครูโอ๊ตสอนนักเรียนผู้ใหญ่นี่คนละ feel นะคะ <laughs> เขาจะสนุกสนานเฮฮาใช้คำแบบว่านักเรียนผู้ใหญ่นะคะ คุณครูไปดูได้นะคะ เรามีคลิปมีอะไร ถ้าคุณครูที่จะสอนผู้ใหญ่นะคะ ก็ไปติดตามดูได้นะคะเพราะเขาสอนเด็กเสียงเขาก็จะเคลียร์นะคะพูดช้าๆพูดชัดๆเราเห็นเสียงเด็กเชื่อแจ้วตาม แล้วตอนที่สวัสดี คุณครูโอจะพาเด็กๆสวัสดีด้วยทำให้เด็กๆเห็นด้วยนะคะอ่ะแบบเนี้ยคุณครูไปปรับใช้นะคะ เราเห็นเยอะๆอ่ะดูมันไม่ได้ยากเลยเนาะมันเป็น nature ของเราอยู่แล้วเป็นธรรมชาติที่คนไทยเราเวลาเราคุยเวลาเราพูด เวลาเราสอนเวลาเราก็จะทำให้ดูนะคะ แล้วเด็กๆก็พูดตามกันแบบว่าเชี่ยวเจ้าเลยนะคะ พ่อแม่ที่นั่งอยู่หรืออะไรเงี้ยค่ะ happy ค่ะ ถ่ายวิดีโอส่งให้ พ่อแม่ที่เมืองไทยดูปู่ย่าตายายดูนะคะอ่ะคราวนี้มาดูอีกห้องห้องคุณครูเบนซ์คนละ feel
เดี๋ยวเส้นเล็ก ก็ น่ากิน
นี่พี่เจชอบก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กพอดีเลยอ่ะครูเบนซ์ค่ะ
That's in ramen. โอ้กิน
ราเมง before เหมือนราเมงเลยค่ะ ไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆได้ อ้าวเจสซี่ค่ะ
Wait, why did Dad eye always closed? Yeah.
เพราะว่ามีความสุขนะคะ ก็เลยยิ้มอย่างเงี้ย ยิ้มแล้วก็เลยตาปิด ใช่ไหมคะ ยิ้มเห็นไหมจะตาก็เลยปิดค่ะ ทิวลี่อะไรคะเจสซี่
3, 4, 5, 9, and 1.
นะคะ เห็นไหมคะพอถ้าเราสอนจริง อันนี้มีเด็ก3คนนะคะเจสซี่ แล้วก็พี่เจ แล้วก็บินนี่บินเวนนี่นะคะ <laughs> เวนนี่จะเป็นตัวที่แบบ <laughs> คอยแทรกทุกเรื่องรู้ทุกเรื่อง อันนี้ก็จะแทรกอยากพูดด้วยอยากแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วเด็กๆเขาก็สังเกตสังกาไหมคะ ดูแค่นี้แล้วบอกทำไมคุณพ่อแบบปิดตาตลอดเลย <laughs> เขาไม่ได้โฟกัสสิ่งที่บางทีเราอยากให้เขาโฟกัสเขาก็ไม่ได้โฟกัส แต่ถามว่า มันเป็นอะไรไหมไม่นะคะ คุณครูสามารถหาคำมาตอบให้ได้take turn กับเด็กนะคะ คุยกับเด็กรู้ว่าเด็กชอบกินอะไรนะคะ คุยถึงเรื่องนั้นๆ ซึ่งพอในการสอนจริงนะคะ มันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณครูทุกท่านเอาไปปรับใช้เนาะเทคนิคในการสอนแล้วก็สื่อต่างๆของเราเราก็ทำไว้ให้ตอบโจทย์คุณครูนำไปปรับใช้ได้ตามกลุ่มผู้เรียนของเรา อันนี้อยากให้เขาเริ่มฝึกพูดแล้วก็ มีแบบใช้เป็นคาราโอเกะด้วยอย่างของคุณครูโอ๊เขาอยากให้เด็กๆ challenge ค่อยๆถาม ค่อยๆให้เด็กคิดคำว่าโรงเรียน school เนี่ยภาษาไทยพูดว่าอะไรก็หยิบอันนี้ไปใช้นะคะ อันนี้ทุกท่านเอาไปปรับ
เรียน
นะคะ โอเคนะคะ โอเคเนาะอันนี้ก็ วันนี้เดี๋ยวเราจะมี train การสอนฟังพูดก็ให้คุณครู ดูเนาะของเราจะมีฟังพูด4ระดับอ่านเขียน4ระดับหลายๆท่านก็น่าจะมีอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นเล่มสีที่เราใช้อันนี้คือสื่อนะคะคุณครูก็ไปดูได้นะคะเรามีรางวัลซุปตาภาษาไทยเรามีนะคะอุปกรณ์ต่างๆนะคะสื่อ material ต่างๆเตรียมไว้ให้เด็กรางวัลนะคะ คุณครูชอบการสอนแบบไหนนะคะในเด็กในผู้ใหญ่จริตแบบไหนก็ไปดูว่า ทุกๆที่หรือทุกๆโมเดล role model ที่เรา เล็งไว้นะคะเขามีอะไรให้เรา ดูแล้วเอามาปรับใช้แล้วเอามาปรับตามได้บ้างนะคะ อันนี้ก็ มีอันนี้มาให้ฟังอันนี้จะเป็นการบ้านที่เราให้เด็กๆฝึก
สวัสดี สวัสดีค่ะครูหญิงการบ้านสัปดาห์ที่4หนูชื่อน้องอลิสค่ะ นอ
อ
โอ นอ
นอน
นอน โฮ
หอ หอ
หอ
อะ
อะ กอ ผัก นอ อา กอ
นออานาไม่เอกหน้า
นอโอนาแม่เอกหน้า โล
รอ
อะกอ รัก น่ารักเหมือนอันนี้เลย
คำที่สี่
ปอ
ปออูปู
ปออู
ไม้เอก
ไม่อีก
คำที่ห้าค่ะ
ปอ
อา
อา ปา
ไม้โท
ไม่โทตั้ง
ค่ะ
มอแอ แม่
มอแอแม
มอแอแม่
ไม้เอก
ไม่เอกแม่
ไม้เอกแม่
ไม่แม่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
สองมือค่ะ สองมือค่ะ
ขอบคุณค่ะ ครูบอกว่า ดีมาก ครูให้สติ๊กเกอร์ครู แน่จริง
ดีค่ะแปะเลยค่ะ
นะคะ เนี่ยนะคะถ้าคุณครูนะคะ เอาไปจัดแล้วไปสอนนะคะ เราก็หาการบ้านหาอะไรฝึกนะคะนะคะ ให้เด็กๆทำแบบนี้ทั้งอ่านบ้าง เขียนบ้างสลับกันไปนะคะ แล้วก็นะคะ หาวิธีให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยฝึกที่บ้านด้วยนะคะแล้วเราจะเห็นแบบเนี้ยเดี๋ยวผู้ปกครองก็จะ feedback มา เดี๋ยวเด็กๆก็จะ feedback มาเห็นไหมถ้าดีก็ต้องให้สติกเกอร์นะ แสดงว่าเด็กคนนี้เป็นไงคะชอบให้ชม <laughs> ชอบรางวัล <laughs> นะเอารางวัลเป็นตัวล่อได้นะคะ แบบเนี้ยนะคะเดี๋ยวพาไปดูเนาะผมคิดว่าคุณครูน่าจะได้ไอเดีย
สวัสดีค่ะยายค่ะ หลังเลิกเรียนวันจันทร์ยายซ้อมเต้นวันอังคาร ทำการบ้าน วันพุธไปเรียนเต้นค่ะ ทำการบ้าน วันพฤหัสซ้อมพิณค่ะ วันศุกร์เรียนไวโอลินค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ้าให้ทุกท่าน ทายว่าคุณแม่ของยาหยีเป็นคนที่ไหนจะทายถูกไหมคะ สำเนียงเหมือนคนภาคไหนอ่ะเหมือนคนภาคไหนคุณครูพี่เล็กจะทายถูกไหมอ่ะถ้าให้ถามว่าสำเนียงลูกพูดภาษาไทยแบบเนี้ย คุณแม่เป็นคนที่ไหนอ่ะ ใครอยากทายถูกเดี๋ยว <laughs> คุณครูพี่หนูเล็กพี่เล็กคิดว่าเป็นคนที่ไหน
น่าจะเป็นคนเหนือไหม
น่าจะเป็นคนเหนือนะคุณครูอิ๋วคิดว่าเป็นคนที่ไหน
น่าจะเป็นอีสานเลยค่ะ
น่าจะเป็นอีสาน เดี๋ยวมีคุณครูนาตาเลียคุณครูนาตาเลียรู้จักยาหยีไหม ไม่รู้จักอ่ะคนละห้องใช่ไหม เอาขออีกคนแล้วกันคุณครูนุ่นคุณครูนุ่นแล้วกันคนที่เปิดหน้านี่แหละ <laughs> นะคุณครูนุ่นคิดว่าเป็นคนที่ไหน
คนใต้ไหมคะ <laughs> จะได้ไม่ซ้ำ
คนใต้จะได้ไหมคะ คุณแม่เป็นคนใต้คุณสวัสดีค่ะย่าหยีค่ะ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นสำเนียงนะคะเราก็จะบอกกันนะว่าสำเนียงนางสาวไทยก็จะเป็นแบบนี้แหละ <laughs> นะคะค่อยๆปรับค่อยๆดัดนะคะคุณครูถ้ามี ผู้ใหญ่ก็เหมือนกันใช่ไหมเวลาที่เขาพูดอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นค่อยๆปรับค่อยๆดัดเอานะคะฝึกบ่อยๆเด็กก็เหมือนพวกเรานี่แหละนะคะ คุณครูเปรมนักเรียนคุณครูเปรมนี่นะยาหยีใช่ไหม คุณครูเปรมจะแชร์ไหมคะหรือถ้าติดสอนอยู่ก็ไม่เป็นไร
ค่ะสอนค่ะเดี๋ยวเสร็จ10:30ค่ะคุณหมวน
แชร์ ค่ะเป็นไงคะนักเรียนยาหยีของคุณครู
<laughs> ใช่ค่ะจะพูดนางสาวไทย <laughs> จะพูดช้าเคลียร์คิดว่าได้สำเนียงมาจากคุณแม่ค่ะคือน้องแต่ละคนก็จะสำเนียงไม่เหมือนกันทั้งที่เรียนด้วยกันก็เลยรู้ว่าอ๋อคุณแม่เนี่ยมีอิทธิพลมากเพราะว่าคุณแม่ค่อนข้างให้ทำการบ้านตอนเย็น
ค่ะนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ เขาก็จะให้ทำให้ลูกฝึกนะคะแล้วเขามีกิจกรรมเยอะมากนะคะ ทั้งรำลายเล่นขิมนะคะ ถ้าใครอยู่ที่บริสเบนนะคะ จะเห็นเด็กๆกลุ่มนี้เนี่ยมีออกงานตลอดนะคะอ่ะและก็ไปดูหนุ่มน้อยของเรานะคะ
โรงเรียนของชมไหม วัน ไปนะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> น่ารักเนาะ ทุกคนคิดว่าน้องเนี่ยกำลังอ่าน <laughs> โน้ตอยู่ใช่ไหมคะคุณแม่ฝึกการอ่านตามคำเขาฝึกบ่อยๆนะคะเนี่ยบางบ้านนะเราเวลาที่ผู้ปกครองส่งการบ้านมานะคะเราเห็นความตั้งใจของคุณแม่มากเลยนะ <laughs> เขียนให้ลูกอ่านบางคนถ่ายเป็นแบบว่าเป็น10 เทคนะคะกว่าจะได้ส่งการบ้านเป็นข้อดีนะคะอันนั้นคือเด็กได้ฝึกนะคะ repeat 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 บ่อยๆ จะได้ผล เชิญค่ะ คุณครูท่านไหน ยกมือมีเสียงไหมคะเมื่อกี้ อยากแชร์เชิญได้เลยนะคะ คุณครูนาตาเลียหรือเปล่าคะ
อ๋อยกไปนานแล้วค่ะ
ยกไปนานแล้ว <laughs> ลืมคำถามหรือยังขอโทษ
ตอน จะ จะสอบถามที่ว่าที่คุณครูหงวนพูดว่าให้ไปตามดูวิดีโอการสอนผู้ใหญ่อะค่ะเราไปตามดูได้ที่ไหนคะ
จริงๆในเพจเราก็มีนะคะคลาสผู้ใหญ่เราจะมีแล้วเราจะโพสต์ลงเนี่ยสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะเดี๋ยวต้องถามคุณครูเปรมคุณครูเปรมคุยได้ใช่ไหมคะคุณครูเปรมขอถามหน่อยคลาสผู้ใหญ่เราลงวันไหนนะคะที่เพจไทยคิด
ลงทุกวันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ นะคะ
อืมเข้าไปในเพจไทยคิดใช่ไหมคะ
เรา ใช่ค่ะในเพจไทยคิดนะคะคุณครูไปดูได้นะคะแล้วก็
ค่ะ
ใช่ค่ะ
follow พอเรา follow คลิปอันไหนอันนั้นมันก็จะขึ้นมาให้เราเรื่อยๆนะคะไปไล่ดูนะคะคุณครูสอนแต่ละวีคต่อแต่ละวีคเราจะ นะคะ shortcut มาแล้วก็คุณครูไปไล่ดู เนาะ
แล้วก็ย้อนหลังได้ใช่ไหมคะ
ดูย้อนหลังได้ถ้าอยากได้คลิปเต็มก็ขอมาที่แอดมินได้เลยค่ะแอดมินครูอิ๋วอยู่ในห้องนี้ด้วย
จ้ะ
<laughs> นะ
ก็ให้ทักไปใช่ไหมคะ
ทักมาเลยค่ะเพราะว่า
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
เราจะมีลิงก์เตรียมไว้ส่งให้ทุกห้องอยู่แล้วเนาะคุณครูอิ๋วเนาะ
ใช่ค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ
คุณครูมาเอาไปดูเลยนะคะแล้วเห็นเทคนิคแค่นี้นะคะเราก็ได้ไอเดียแล้วเราก็เก็บไปเวลาเราเจอนักเรียนเราก็เอาไปสอนนะคะ